ปัดฝุ่นนโยบาย 1 แท็บเล็ต 1 นักเรียนขึ้นมาใหม่ มีความคิดเห็นแตกต่างหลากหลายค่ะ หลังจากที่เมื่อวานรัฐมนตรีใหม่เสมา1พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ก็ได้เปิดเผยแล้วว่ามีนโยบายที่จะแจกแท็บเล็ตให้กับเด็กๆ คราวนี้น่าจะมองได้ว่าเป็นการอัปเกรดจากของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคะ ตอนนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปจะเป็นการแจกให้กับเด็กป.1 แต่ว่าคราวนี้บอกว่าจะแจกให้กับเด็กป.4 เอ๊ะแล้วแบบนี้นักการศึกษาส่วนใหญ่เขามองว่ายังไง หลายคนมองตรงกันนะคะว่าตอนนี้คงปฏิเสธความจำเป็นของการใช้ IT มาในการศึกษาคงจะยากแล้ว เพราะว่าเห็นความสำคัญชัดเจนในตอนการระบาดของโควิดแล้วต้องเรียนออนไลน์กัน เพียงแต่ว่าพอปรับเปลี่ยนนโยบายแบบใหม่แล้ว อะไรที่ควรจะต้องพิจารณา ข้อที่ 1 เห็นว่าไม่น่าจะต้องแจกให้กับทุกคนหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวนี้เด็กๆ โดยเฉพาะในชนชั้นกลางในเมืองก็ค่อนข้างที่จะมีอุปกรณ์เพียงพอแล้ว การที่จะมีนโยบายแท็บเล็ตใหม่อาจจะทำในลักษณะของมีการเป็นคลังกองกลางเอาไว้ แล้วสำหรับคนที่จำเป็นให้เบิกยืมไปใช้ แต่ที่เห็นตรงกันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือไม่ควรให้เอากลับบ้าน เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีบทเรียนจากสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ว่าพอเด็กเอากลับบ้านบางทีไม่ค่อยได้ใช้ในการเรียนค่ะ ใช้ในการเรียนแค่ประมาณ 20% ส่วนที่เหลืออาจจะเอาไปใช้ในเชิงสันทนาการ หรือว่าเล่นเกมซะ คุณครูส่วนใหญ่ที่ได้ยินได้ฟังในนโยบายนี้ก็บอกตรงกันว่าพอย้อนกลับไป 10 ปีก่อน ก็มีบทเรียนมาแล้ว ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะทำใหม่ก็ควรจะต้องพิจารณาปรับปรุงให้เหมาะสมไปด้วย อีกหนึ่งอย่างที่น่าจะต้องพิจารณาควบคู่กันไปนอกเหนือจากการแจกอุปกรณ์ เพื่อที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำ นั่นก็คือการวางโครงสร้างในภาพใหญ่ให้ครอบคลุมค่ะ ห้องเรียนควรจะต้องปรับเปลี่ยนให้นำเอา ICT Integrated ไปใช้เพื่อวางแนวทางในการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในภาพใหญ่ทั้งประเทศ รวมทั้งที่สำคัญนะคะ ต้องช่วยเหลือโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต และอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะต้องพิจารณา นั่นก็คือการผลักดันโครงการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีให้กับนักเรียนด้วยค่ะ